สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุขคนจ้าพอๆกับพอลล่ารักกีดีพี่น้อง ก็สวยก็ยังก็สั่งกันแล้วว่าอีปู เมื่อนี้กา พาพี่น้องมายาเบ็ดจ้ะพี่น้องโอ้ มาหลังแรกก็ถือกบเลยจ้ะพี่น้อง กบหน่อย พยาบาลก็ประกาศแล้วบัดนี้โอ้ ถืออีกแล้วจ้าพี่น้องจ้าโอ้ย ถือกบ ถือจนว่า ของต้นไม้จนว่าหมุนปุ้ยพี่น้อง นี่จ้ะพี่น้องได้กบแล้วจ้าตัวพอดีงามพี่น้องเอ้ย ตัวพอดีต้มเด้อจ้านี่จ้ะ ตัวขาวๆอึดสวบพอดีต้ม พี่น้อง ถืออีกแล้วจ้าตัวใหญ่พร้อม นี่ ตัวบักเป้งบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้องจ๋า กบดำ กบกับตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ใหญ่สับพลา
อืม
พี่น้องเอ้ยได้กบอีกแล้วจ้าพี่น้อง กบโตพอดีต้มแล้วพี่น้องนี่ กบพอดีต้มแล้วจ้ากบใหม่แล้วจ้าพี่น้องกบจากธรรมชาติกบที่สวยงามนะจ้า โอ้ย พี่น้องเออพยาบาลก็ประกาศล็อกดาวน์แล้วเด้อวันนี้ ล็อกดาวน์หมู่บ้านแหละเพราะว่าคนมันติดหลายแล้ว เพิ่นก็เริ่มล็อกดาวน์หมู่บ้านแล้วก็คืออยู่บ้านไผอยู่บ้านมันไปใส่ไปมาหาสู่กันบ่ได้คือรอบก่อนแหละพี่น้อง พอเสื้อมันก็เริ่มกระจายแล้ว ทางลาวพี่น้องเอ้ยติดหน่อยเดียวก็ล็อกดาวน์หมู่บ้านแล้วเพิ่นบ่ปล่อยให้แบบว่าให้ลายฮอดพันฮอดหมื่นนะพี่น้อง ไป ถือบัดสองพี่น้อง น้องนี่มาจะถือบัดสองโต โอ้ย เจ้าก็สิว่าแข็งแห้งแท้ กบดำ กบดำจ้ะพี่น้องจ้า
เอาใส่แขนเอาใส่แขนนี่ข่อยนี่ เด็ดนะ
นี่ กบดำพี่น้อง สองโตโตสำกันเลย กบดำดำตัวบักเป่งๆพี่น้องนี่
เกาะมันเกาะตีนเพิ่นไว้
เอ้า ก็ตีนถือปากคือได้เป็นสอง
เพิ่นเอาตีนไปยัน
มันเอาตีนมันยันออก เอา เจ้าก็ไปเห็ดจังซี่เจ้าบ่
ดึงรถดึงมันก็ขาดแหละ
เจ้าบ่เจ็บติ มีแต่ตัวงามๆพี่น้องไอ้กบก็ได้ มีแต่ตัวพอดีงามๆจ้า โพดโพพี่น้องมาไปเอาไปยะ
หมุนปลาเข้าไปเลย
อยู่ต่อเนื่องเลยจ้า ในมีบ่ ตัวฮับปล่อยมันคือดีเห็นได้ ตัวฮับปล่อยมันคือดีเห็นได้
มีอยู่บ่ หมุนปลาเข้าไปเลย
โอ้ย ตัวใส่อยู่ป่าอยู่เขาพี่น้องเอ้ย
ถือแล้วพี่น้อง
ถือละจ้า
นี่
นี่ พี่น้อง นี่ตัวพอดีพอดีต้มได้กบแต่พี่น้องเอ้ย นี่ตัวงามกบธรรมชาตินี่พอดีต้มพอดีอย่าง พี่น้องจ๋า บางคนก็โอ้เห็นได้กบลายอีกแล้วอยากเห็นเมนูกบอีกแล้วอยู่ให้อยากกินอีกแล้วพี่น้อง มาเด้อจ้า คนล็อกดาวน์เราจะไปใส่ได้ครับ แค่ป่ากันหลอนพี่น้องเอ้ยเข่าเขาเจ้าก็งามงาม เอ้าก็หลอดอีกแล้ว หลังนี่ก็หลอดแล้วจ้ะ แต่หลังหลอนๆแบบนี้มาแคมป่า
เมื่อคืนนี้ก็หลอดจนเบิด
แม่น ตัวสิได้หลายบอลใหม่พอแล้วพี่น้องเอ้ย
ถืออีกแล้วพี่น้อง
มาเพื่อกบน้อยอีกแล้วจ้า นี่พี่น้อง กบน้อยๆพอดีต้มเลยจ้าพี่น้องจ๋า กระเทยยามเบ็ดกบกับบานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย
เบ็ด
กบตัวบักเป้งบักใหญ่เลยจ้าโอ้ย ใหญ่อย่างตัวนี้หน่อยหนึ่งพี่น้อง ยังพี่น้องเอ้ยดิ
ขาหมุนเบิด
ปูกิน กบตัวบักใหญ่หนึ่ง เห็นวัดคืนว่าเอาไปกิน
ก็บอกกามมัน
ปล่อยไปลอยดวนไปเลยจ้ะ พี่น้องจ้ะ
ย่างเลาะป่า
น้อง
ย่างไปเรื่อยๆ
มาหาเลาะขอบป่ายามเบ็ดกบจ้าน้ำคือแห้ง น้ำแห้งว่าสิหาเบ็ดจำเบ็ดบ่ได้แล้ว
ไปย่าง
ใส่
พูดต่อหน้าคน
น้ำคือแห้งข้าวก็เจ้าออกบากแล้วพี่น้องเอ้ย
งามเลยเขา เคี้ยวอุ้มทุ่ม
ข้าวเขียวงามขนาด เอา
ไปพูดต่อหน้าคน แถวนี้บ่มีน้ำ
ไม่มีน้ำไม่ใน น้ำแห้งบ่ล่ะพี่น้อง
เดต่อหน้าคน
ใส่เบ็ดไปละ
พูดนี่มึง
ว้าย
พี่ลงพี่ ถือกี่บ่
ว้ายถือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าอีปูกินอีกนะ นี่จ้า ถือกบนะจ้า เจ้าอย่าดื้อหลายหมานแท้หมานว่าพี่น้องเอ้ยกบแต่สัตว์ติกิน
ล้างล้างมาถึง
ขายกับกิโลละร้อย
อันนี้ร้อน
คือหลอน ใส่หลุด
เพราะมันดีจนปลาเขามุน
ต้นข้าวกับต้นบักใหญ่บักงาม ข้าวมันเริ่มออกหมากแล้วพี่น้อง ไม่ได้ออกหน้าหน้าเขาก็ออกแล้วปะ
จากแล้ว ล้างมาถึงบ่
โอ้หลอดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หลอดเด็ดเกาะต้นเขาเพิ่น เข่าสับงามแท้ เข่าระงามงามสับมันสิลบมันออกมา
เลยแล้วพี่ บ่ถือซับ
ขนาดนี้ยังล่มไปเลย
ถือแล้วพี่น้อง
คือละจับน้องจ๋า
ถือกบอีกแล้ว
กบขาวอุสุอะอยู่พี่น้องบ้างไหม
ตัวใหญ่ตัวนี้
อ๋อตัวใหญ่ตัวขาวๆนี่พี่น้อง
สบอ้วนฮะ
เนาะ
กินอิ่มบ่
กบเถ่าอ้วน บริเถ่าเด้อกบใหม่เด้อตัวบักใหญ่
ปลาขาวแนมจะบ่เห็นกี่ดิน
แม่นงามแท้งามว่าสับสีล่ม
มันสูงได้มันหนักต้นมันเลี้ยวนักสูง
ล่มได้เข่าแบบนี้นะ
เออลมแหละ
สับสีล่ม
ลมแล้วมาขุดกบสำสิร้ายกบ
หน้าตรงนี้นะเขามาขุดกบ
คุณนาเจ็ก
โอ้ยหลุดแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ อ่อนแล้วจ้ะ ว้ายถือครับ
ถึงอีกแล้วพี่น้อง โตบักใหญ่เติบ
โอ้พี่น้องกบ ตัวสีขาวจั๊วะงามเลย พอดีต้ม
ชี้หยังชู
มันก็กิ่วกระดอกกระเดียแท้
มัวมาอยู่ติ
โอ้ โหดพอมันเต้นมันคืนคือว่าเนาะพี่น้องเนาะ เต้นมันคืนจนเสือกกิ่ว ถือดุถือ
คือกินแล้วพี่น้อง
หมานหมานพี่น้องถือแล้วกบกำลังงาม นี่จ้ะ มิแต่โตพอดีต้มพี่น้องเป็นกบใหม่อะนะกบใหญ่แล้วนี่พี่น้อง พอดีต้มพอดีอย่าง ผัดเผ็ดกระแซบต้มกระแซบทอดกรอบกระแซบจ้ากบทอดกระเทียมจ้ะพี่น้อง แต่ร้านอาหารก็สิมีขายเนาะแต่มันใส่กบตัวใหญ่กบเลี้ยงบ่คือกบไอ้ ธรรมชาติเฮา พี่น้องเอ้ยสิได้เมื่อแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย สิได้เมื่อแล้วเพราะว่า ยามเบ็ดกบก็บ่สุดดอก ยามได้น้อยเดียวนึงเพราะว่า หน้าเข้าเจ้าเขาว่าอะไรเนาะกบเข้าเจ้าเลี้ยงมันเป็นกบธรรมชาติเข้าเจ้าเลยแบบว่า ลือเบ็ดเขาถิ่มเบิดเลยพี่น้องก็สร้างเขา หน้าเขาเนาะเขาห่วงมีสิทธิ์ห่วงได้ ห้ามใส่เบ็ดกบนะจ๊ะ กบธรรมชาติพี่น้องเอ้ยเพิ่นห่วงห้ามเขาก็เมื่อละละเพิ่นก็ลือเบ็ดเขาถิ่มเบิดก็สร้างเขา ลงไปเล่นน้ำห้วยพวก พี่น้องขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้าสิพาไปทางเลาะห้วยบัดนี้ น้ำแกงฮอดพี่บ่ล่ะ ต้องใส่เบ็ดกบเลี้ยงเองพี่น้องเอ้ย อ๋อเขาเจ้าเฮือมาจอดที่น้ำแกงมันฮอดพี่แล้ว
บอกว่ามันอะไร เพราะ ว่าบก
มันบกลงบ่อันนี้น้ำห้วยอ่างหรือน้ำแกง นาบางคนเพิ่นก็หวงพี่น้องเอ้ยหวงกบหวงไว้ หวงสงสัยหวงไว้อยากก็บ่รู้ หวงไว้กินเขาเจ้าเองมั้งกบก็เป็นกบธรรมชาตินั่นแหละ
น้ำมันลึก
แต่เขาเจ้าก็มีสิทธิ์หวงเขาก็บ่ว่าแต่ก็ เขาก็บ่ฮู้ว่าเขาหวงเขาก็มาใส่เนาะแต่เขาเจ้ามาลื้อเบ็ดเขาถิ่มก็เขาหวงเนาะ นาก็บ่แม่นนาคนอื่นคนไกลดอก แต่ก็สร้าง เทื่อหน้ากา ล้อมหัวแบบว่าติดตะข่ายแล้วก็เขียนป้ายว่านาห่วงห้ามห้ามผู้คนภายนอกเข้ามาในทงให้ทงนาฉันนะจ๊ะเพราะฉันห่วงเป็นที่ดินของฉันว่าซาน พี่ดอกว่านัวพอม่วนจะว่ากันเด้อ พาพี่ดอกมาเลาะบงหวยก่อนเมื่อ บ่ได้มาหาหน่อไม้ไปเฮ็ดหน่อไม้ถุง ไปหาเห็ดต่อบ่พี่ดอก น้องสะพายจะไปหาเห็ดประจักษ์เพราะเขาเห็ดปวกออก จ้า อ๋อเย็นเย็นพี่น้องเย็นลุยน้ำหวย เย็นแท้เย็นว่าปกติถ้าเป็นสมัยก่อนนี่พี่น้อง น้ำอยู่นี่นะเวลานี่นะน้ำมันเริ่มสิท่วมแล้วได้น้ำสิเต็มฝั่งแล้วก็เข้าสู่ทุ่งนาได้แต่ซุมื้อนี่มันมีเขื่อนมีหยังลาแหล่ ฝนน้ำเลยบ่ค่อยท่วมก็เลยกลายเป็นแบบว่าไอ้ ก็เลยกลายเป็นแบบว่า น้ำก็จะได้แต่ซ้ำนี่แหละแต่ก็ดีก็เป็นผลดีเพราะว่าน้ำบ่ท่วมให้ท่วมหน้าคือสมัยก่อนสมัยก่อนนั้น นาแคมห้วยโซนติดบ้านนี่น้ำสิท่วมได้พี่น้อง นี่จะพี่น้องบรรยากาศอยู่ห้วย หลังจากที่ยามเบ็ดแล้วพี่น้องกัน เบ็ดครึ่งหนึ่งก็ได้หลายเติบพี่น้องเพราะว่า หน้าอีกธงหนึ่งหน้าอีกธงเขาบ่หามดอกแต่ว่าหน้าอีกธงหนึ่งเพิ่นหาม เพิ่นก็มาลื้อเบ็ดเขาทิพเบิดเลยกบแต่ว่ากบก็ได้หลายพอสมควรไหวครึ่งโลพอแล้วพี่น้อง เกือบโลพอบ่จัก เลยพาพี่น้องมาเลาะห้วยจ้า เจ้าบินอ่อนราหรือไรหงฟ้า จะมาเรียบดิน น้ำใสและน้ำห่วยยามนี้เราว่าเป็นยามน้ำไหลก็ได้หลายพอสมควรเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเราบ่ได้หักขา ก็เลยบ่อยากเปิดพาของสูงนี่พี่น้องได้หลายอยู่ขนาดถือลื้อถิ่มเครื่องหนึ่งเลยพี่น้องนี่ กระเทยยามเบ็ดกบก็มานพี่น้องเอ้ยมานไปหมานแท้หมานว่าพี่น้องจ้า ขนาดถือกรื้อถิ่มแต่ก็เฮาก็ว่าเขาบ่ได้นะพ่อพี่น้องว่าเป็นนาเขาเจ้าเขาเจ้าคิดที่จะอยากหวงห้าม แต่ที่จริงกบมันก็เกิดจากธรรมชาติบ่ได้เลี้ยงดอกพี่น้องแต่เพิ่นก็หวงไว้อนุรักษ์ไว้ของเพิ่นมั้ง ก็สิทธิ์ของเพิ่นเฮาก็บ่มีสิทธิ์ว่าเนาะพี่น้องเนาะ แต่ในเมื่อเฮาฮู้แล้วว่าหน้าทงนี้เพิ่นหวงเฮาก็บ่ใส่ เนาะ นี่จ้องบรรยากาศอยู่ห้วยจ้า แต่หนาเขาก็จะได้จำไว้ว่าหน้าเพิ่นนี่เพิ่นห่วงเด้อห่วงทุกสิ่งทุกอย่าง เขาก็สิจำไว้เลยพี่น้อง พี่น้องก็สักขอฝากบรรยากาศไว้ซ้ำนี้เด้อพี่น้องขอบคุณสุขุสุคนที่ติดตามขอบคุณที่ให้กำลังใจผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อตั้งแต่นางใส่เบ็ดใส่ก้างมาหาอยู่หากินตามธรรมชาติก็หากะสิพ่อหน้าเพิ่นห่วงนั่นแหละพี่น้อง มันก็เบสิทธิ์ที่จะห่วงว่าเป็นธงไห่ธงนาของเพิ่นเนาะ กบเพิ่นเลี้ยง สันกาก็ฝากบรรยากาศไว้สักนี้แหละจ้าขอบคุณสุขุทุกคนติดตามผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า สวัสดีจ้า น้องซ้ายข่อยก็เป็นนางหอยอยู่พุ่น